กาก้าลงมาทำไมอะลูก ลงมาทำไมอะขึ้นไปสิลูก ขึ้นมาอีก อึ๊บ เหยียบ เหยียบนี่ลูก เอาขาเหยียบ เดี๋ยวขาเหยียบนี่ น้อง เหยียบลูกเหยียบ ฮะเอาหมดแล้วเหรอฮะ เอ๊ะ หมดเวลาแล้วอ่ะลูก <laughs> หมดเวลาแล้วพอก่อนเนาะ เดี๋ยวขอถ่ายกาก้านั่งก่อนนั่งก่อนลูก นั่งก่อน มองมา มองหาป๊าป๊า มองหน้าป๊าป๊าก่อนมองมาทางนี้ก่อนลูก กับก้าวนั่งก่อนกับก้าวนั่งก่อนนั่งก่อนลูก นั่งนะ มองป๊าป๊า ยิ้มด้วยชูนิ้วด้วยลูก ชูนิ้วด้วยชูสองนิ้วเลย ชูสองมือเลยมองป๊าป๊าด้วยลูก กับก้าวมองป๊าป๊าด้วยครับ กาก้า กาก้าขึ้นเร็วแล้วนั่งมองป๊าป๊า ชูสองนิ้วด้วยลูก กาก้าชูสองนิ้วมองมาทางนี้ก่อนลูกกาก้าเอ้ย กาก้ามองป๊าป๊าก่อนเร็วมองมาทางนี้ก่อนเร็ว ไม่มองเลย กาก้าเอ้ยมองมาหาป๊ามั่งสิลูก กาก้า ไม่มองเลยอ่ะ <laughs> มันหมดเวลาแล้วนะสิลูก กับก้าวมองป๊าป๊า มองมาแล้ว เฮ้ยกาก้าไปแกะของเขาได้ยังไงไม่เอา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เอาเอาปล่อยไว้ลูกไม่เอา ปล่อยไว้นะครับไม่ อย่าไปแกะนะ อย่าไปแกะปะลงมาแล้วปะมันหมดเวลาแล้วลูก ใช่แล้วครับเดี๋ยววันหลังมาเล่นใหม่อ่ะลูกนะ ลงกาก้าว กาก้าลงก่อนลงปะ กาก้ามาเร็ว มาเร็ว เดี๋ยววันหลังเรามาเล่นใหม่นะ มา เนาะเดี๋ยววันหลังมาเล่นใหม่ป้าไปดู ดูม้าลายดูยีราฟดีกว่ากาก้าน้อยชอช้าง กาก้ามาดูสิงโตเร็ว มีกวางด้วยลูก มีกวางด้วยมีไฮยีน่าด้วย กาก้ามานี่เร็วมาดู นี่ไฮยีน่าลูกเร็ว น้องก้าวมานี่ก่อนเร็วลูกมานี่ มานี่เร็ว อันนี้เสือลูก อันนี้เสือ นี่เสือนะ อันนี้สิงโต นี่เสือ นี่สอเสือลูกสอเสือ อันนี้ Baby Shark Baby Shark <laughs> น้องก้าวยืนอยู่ตรงนู้นลูกกาก้ามายืนตรงนี้เร็ว กาก้ามายืนนี้ น้องก้าวยืนอยู่ตรงนู้น กาก้ายืนอยู่ในนี้ก่อน น้องก้าวยืนอยู่ตรงนู้นกาก้ายืนอยู่ตรงนี้มานี่ อันนี้เร็วมานี่ก่อนมายืนตรงนี้ก่อน มายืนตรงนี้ก่อนเร็วมานี่เร็ว เร็วๆมายืนตรงนี้ก่อนเร็วอ่ะ กาก้ายืน มาทางนี้กาก้านั่งอยู่ตรงนั้นกาก้ายืนอยู่ตรงนี้ คนละตัวคนละตัวกาก้ามายืนเร็ว ฮะ มานี่เร็วมายืนอยู่ตรงนี้กาก้ายืนอยู่งั้น กาก้ายืนตรงนี้ยืนตรงนี้นะ ยืนยืน ยืนสิลูกยืนสิครับ มายืนเร็ว เดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้ น้องก้าวออกมาข้างนอกด้วยออกมาออกมาอีก ชูนิ้วด้วยลูกหนึ่งสองสาม <laughs> โอ้โห ครับ ครับลูกอุ้ยอุ้ยเดินดีๆสะดุด ครับไม่เป็นไรลูก อะไรอะลูกอ๋อ อ๋อไม่ ปล่อยไว้ลูกไปไปไป อันนี้เร็วมานี่เร็ว เออไปเดี๋ยวเรา ดูปลาโลมา ปลาวาฬ เดี๋ยวก้าวไปยืนตรงนู้นกันเร็ว มานี่เร็วลูกมานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็วกาก้า กาก้ามานี่เร็วกาก้ามานี่เร็วมาหาป๊าป๊าเร็ว นี่มาดูป๊าป๊าด้วยลูกมานี่เร็ว มานี่ กาก้ายืนตรงนี้ก่อนนะอุ้ย ชูนิ้วด้วย มานี่เร็ว ยืนตรงนี้ ชูนิ้วด้วยชูนิ้วสู้ๆ ป๊านับ1 ถึง 3นะ1 2 3 เอ <laughs> มาตรงนี้ด้วยลูกเร็ว นี่มายืนตรงช้างแม่มอสมาถ่ายรูปกับช้างแม่มอสกันเร็วกาก้า ครับมานี่เร็วกาก้าน้อยยืนตรงนี้เราหันหน้ามาหาป๊าป๊าน้องก้าว น้องก้าวครับหันหน้ามาหาป๊าป๊าชูนิ้วด้วยลูกทางนี้1 2 3 1 2 3มานี่มาทางนี้ต่อเร็วลูกมา มันต้องเพนกวินเร็วเร็ว นี่ นกเพนกวินกาก้านี่กาก้ามายืนทางนี้มายืนตรงนี้นะลูก กาก้ามาทางนี้เหรอ กาก้ามาทางนี้นะนี่กาก้ามาทางนี้นี่ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้นะลูกแสบ ยืนตรงนี้นะชูสองนิ้วสู้ๆ ชูสองนิ้วด้วยนะ ตาถ่ายรูปนะ1 2 3 1 2 3สู้สู้ สู้สู้ มาเร็ว มาตรงนี้ด้วยลูกเร็ว เดี๋ยวไปหาแม่แม่ นะเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จแล้วไปหาแม่แม่นะโอเคไหมครับนี่กาก้ามาทางนี้เร็ว กาก้าน้อยอันนี้ ยืนตรงนี้ลูก นะเดี๋ยวป้านับนะ1 2 3 1 2 3มาเร็วไป นี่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 มานี่เร็วมาลงมามาถ่ายรูปลงมาเดี๋ยวไปหาแม่แม่นะมานี่เร็ว กาก้า เดี๋ยวไปหาแม่แม่ต่อไงลูกเนาะเอานี่นี่กาก้าน้อยเอาคนนี้ กาก้ากาก้ายืนตรงนี้นะกาก้ายืนตรงนี้นะแล้วชูนิ้วด้วยเนาะคนเก่ง เดี๋ยวป้านับนะ เดี๋ยวป้านับ1 ถึง 3นะ1 2 3 1 2 3เก่งมากเลยลูก1 2 3 1 2 3 <laughs> ปากครับมาแบบนี้เร็ว อันนี้เหรอเร็ว เดี๋ยวไปหาแม่แม่กันดีกว่าหาแม่แม่ยังลูกพอยังครับ หา กาก้ายืนตรงนี้นะนี่กาก้า กาก้ายืนตรงนี้น้องก้ายืนตรงนี้ไม่เข้าไม่เข้ากาก้ายืนตรงนี้โอเคชูนิ้วด้วยนะ1 2 3 1 2 3 เอ <laughs> ลูก
แม่เจอแล้ว
ฮะ
แม่เจอแล้ว
ไปหาแม่แม่ดีกว่าลูกปะ หาแม่แม่เนาะเดี๋ยวนะลูกนะ น้องก้าไปหาแม่แล้วใช่ไหมลูก ครับครับไปแล้วลูกไปแล้วไปเดี๋ยวรอป๊าป๊าก่อนเดี๋ยวหาย มานี่ก่อนเลยลูก ครับ ไปนี่มาเร็วกาก้าน้อยดิ ครับเดี๋ยวแม่แม่ไปไหนวะฮะ เดี๋ยวรถชนลูกกาก้าเดี๋ยว เจ้าก้ากาก้ามานี่เร็วมาเร็ว รถชนนะลูกหลบ มานี่เลยเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนลูก